เอากราบสวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านครับ เช่นเคยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ กะมาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะครับ กับบ่าวแดกพี่น้อง บ่าวแดกมาแล้วครับ เอา มื้อนี้บ่าวแดกได้แนวกินมาฝากพี่น้องก็คือปลาเด้อพี่น้องเด้อ กินปลานี่ยังใช่สลัดเนาะพี่น้องเนาะ ปลาอีหยังล่ะพี่น้องเด้อ เนื้อปลาล้วนๆ ก็มาจิ้มแจ่ว แจ่วซี้ฟู้ดพี่น้องเด้อ มื้อนี้ผักนางอะหยังเฮาก็หลายเติบอยู่พี่น้องเด้อ แต่ว่าไฮไลท์เฮามีหมากนี่นำพี่น้องเด้อ สุกเลยเด้อพี่น้องเด้อ หมากกันอินทผลัมบ้านบ่าวแดก ปลาบักใหญ่เลยเขาเจ้า นี่ ตัวหน่วยหวานกรอบพี่น้องเด้อ เอา บ่ได้โฆษณาดอก มากินโลด <laughs> มาพี่น้องลุยกันเฮา หิวข้าวหิวน้ำ โอ้ ปลาดอรี่เด้อพี่น้องเด้อ ราดน้ำเด้อ เป็นหยังนะ มันจะมีสีสันคือจังใดพี่น้อง โอ้ เอาราดเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ขอว่าจะกินหน่อยนึงพี่น้อง มาพี่น้องมาบัดนี้ ปลาดอรี่ผมมักตัว โอ้ มา มาพี่น้องมา มาเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ กินอีก เห็นบ่ แซ่บตัว ผมมักตัวปลานี่ ผมมักมันบ่มีก้างพี่น้อง ยำง่ายขนาด กรอบดีขนาดพี่น้อง ปานญี่ปุ่น ตาบุเลยพี่น้อง เอาผักมาให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้คนพี่น้อง อย่ามันเละ ลองเบิ่งตัวนี้พี่น้อง โอ้ ขออนุญาตได้พี่น้องเด้อ นุ่มดีขนาดพี่น้อง อยากกินปลาน่ะแม่พี่น้อง ปลาหยังที่เป็นน้ำร้านอาหารเป็นปลาหยัง ปลาคั่งๆ หยัง ปลากดคั่ง ปลาหยังพี่น้อง เนื้อมันจะจังซี่บ่ เนื้อปลาแนวนั้น แต่ผมว่ามันแซ่บ ของแซ่บมันอยู่กับผู้มักคือว่าบ่พี่น้อง มาจากสวนเลยพี่น้องเลย หมากเนี่ย กรอบ หวาน ใส่ตะเขียบปานจีนอร่อยเหมือนคนกินคน ลองกินกับข้าวจักคำกันเลยพี่น้อง แต่มันแสบท้องพี่น้องกินข้าวจักคำกันฮองท้อง กรอบดี เอาไหนออกกันพี่น้อง โอ้ คักขนาดพี่น้อง พี่น้องเอ้ย กรอบนุ่มดีขนาด โอ้ย หยิบยากแท้ เกลี้ยงตับเลยพี่น้อง แล้วมื้อนี้แซ่บคักนะ นุ่ม ละมุนลิ้น แซ่บ เกลี้ยงตับพี่น้อง เอ้า พอนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมอันใดก็ขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ